มาเลยเอามาเลย อันนี้คือแบบว่าหนูจะบอกว่าลูกค้าถามเยอะมาก สามหนึ่งเจ็ด
เอ่อสาม เอ เอส วี มีเป็นป้ายบูค่ะ
สาม เอส วี ป้ายบูเนาะ
เสียงดีทุกนางเลยน่ารัก
โอ้ย
เสียงดี
หน้าตาหนูดีกว่าอีก แต่ว่าหนูขอนั่งตรงนี้ก่อนแล้วหนูค่อยไปตอนจบไลฟ์
เออ ได้ไหมเอามาเลย
หน้าตาดีกว่าเสียง
เอาเลยครับรอใครอะ เอาเลยเอาเลยอ่ะตัวนี้เพิ่งรันหน้าเพจไป ใช่ไหมสามหนึ่งเจ็ด
สามหนึ่งเจ็ดสเวตเตอร์เด็ก
โกด อ่า
ค่ะ
อันนี้โปรด้วยแหละ จะบอกว่าโปรลดโหดมาก
ใช่
ลูกค้า
สองพันเก้า
เออประมาณสองพันกว่าบาท วิจำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าราคาเต็มมันสี่พันกว่าบาท
สองพันเก้าหรือสองพันสี่เดี๋ยวหนูดูก่อน สี่พัน ใช่ใช่
สี่พันบวกบวกเลยลูกค้านะคะสี่พันบวกบวกเลย อันนี้คืองานญี่ปุ่นนะคะ จะเน้นเป็นงานสเวตเตอร์ท่อนบน
สองพันเก้าคุณแม่
ดูเขาว่าแย่งกันสวย
สองพันเก้า
ยังอันสวย
เหรอคะ ตอนนี้คือ
สามหนึ่งเจ็ด
คือก็อยากแย่งอยู่แม่แต่ดูดูดูหนูกลับบ้านทีหน้าหนูบวมมากเลย กินเยอะ
ขอโทษค่ะ
โอ้ยแม่นี่ชีเสิร์ฟนะ เสิร์ฟฉ่ำมากไม่รู้จะกินอะไรกลับบ้านทีนี่อิ่มท้องตลอดเลยอะ สามหนึ่งหก เค ดับเบิลยู อี ตอนนี้ราคาเท่าไหร่คะ พี่กุ๊กไก่บอก
เอ่อสักครู่นะคะเดี๋ยวหนูเช็คให้นะแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับผม
ตัวนี้นะแอดวีโกดสามหนึ่งเจ็ด
ค่ะ
เอ นะคะสเวตเตอร์เด็กคอกลมสเวตเตอร์คอกลมเด็ก
เออสเวตเตอร์คอกลมเด็ก
อ่ะ เก้าสิบกิโลนะคะกระสอบนี้
จ้ะ
ราคาโปรอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย
ค่ะ
จาก สี่พันสองร้อย บาท
โอ้โอเค
และเป็นงานญี่ปุ่น งานญี่ปุ่นมีอะไรมีแบรนด์แม่แม่ค่ะอย่าลืม
ใช่ ว้ายอันปังแม
อย่าลืมแงะแบรนด์ให้หนูด้วยนะคะ
นแมน
ทุกคน
แง่แบ
อ่ะไปเช็คแอนนาสามหนึ่งหกให้พี่กุ๊กไก่หน่อย เคดับเบิลยู
สักครู่นะจ๊ะ
อี
มัวแต่พูดหนูอะ
เออ
เดี๋ยวนะสักครู่นะคะ
อ่ะตัวนี้จะเน้นเป็นงานสเวตเตอร์ท่อนบนล้วนๆเลย
ดิสนีย์ค่ะ
อ่ะมาแล้วป้ายดิสนีย์มิกกี้เมาส์จ้า
ครับผม
คือนี้รอบที่แล้วเราเปิดเราเปิดรีวิวกันลูกค้าคือแย่งกันหนักมาก แล้วแบบใครได้รีวิวค้าคือแบบวู้วู้มันเลยวันนั้นอะวิเธอ พึบเข้าให้ยังไงล่ะ
ยังไง
Tom and Jerry ไปสิ
ว้าว
ป้าย Tom and Jerry นะคะตัวนี้วิได้หลายร้อยนะ งานเนี่ยงาน rare เลยในช็อปก็มีหลักพันนะจ๊ะ Tom and Jerry ลิขสิทธิ์แท้นะคะหนูจะบอกว่างานแบรนด์เด็กอะแม่ราคามัน ราคามันสูงนะ ว้า
ว้ายคุณนา
ว Burberry นะคะ ของเด็กนะคะ children เด็กหญิงเด็กชายใช่ใช่ของโกดจ้ะ
แอดวีอะไรนะที่ถามหนูอะ
ของโกดค่ะตัวนี้ สามหนึ่งเจ็ด เอ ค่ะ
ไม่ไม่ราคาที่ถามราคาหนูตะกี้
สามหนึ่งหก เค ดับเบิลยู อี ค่ะ
เค ดับเบิลยู อี สามหนึ่งหกเนาะ
ใช่ เค ดับเบิลยู อี สามหนึ่งหกว้ายแบรนด์มาอีกแล้วเว้ยนี่น่ารัก
เคดับเบิลยูอี สามหนึ่งหกนะคะ ราคาโปรอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท
สี่พันห้าร้อย บาทตอนนี้พร้อม่ส่งไหมคะน้องแพร
ใช เดี๋ยวหนูเช็คให้สักคร
แคปค่ะ
แก็บูค่ะ
่
โอ้ยอันนี้ของวิเป็นของพีนัทนะคะ
หมดค่ะ
ตอนนี้ สามหนึ่งหก เอ พี่กุ๊กไก่ของสินของหมดชั่วคราวนะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่างานเป็นงานราคาโปรอยู่ แต่ถ้าสมมติว่ามันโปรจนถึงแบบสิ้นเดือน อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอดูว่าในตู้ถัดไปจะมีมาเพิ่มหรือเปล่านะคะ อุ้ยงานสวยมากเลยอะลูกค้า ไหนเจ้าหญิง อุ้ย ทาดา มาแล้วมาแล้วนี่เลย รู้เลยเห็นน้องหมีตัวนี้คือรู้เลยว่าเป็นของ Ralph Lauren โปโลนั่นเองนะคะ ลูกค้าเห็นไหมน่ารักมากเลยของโปโลค่ะตัวนี้ นะคะ
นี่ราพันเซล
ราพันเซล ว้าว อาดิดาสค่ะ
อาดิดาสค่ะ
อุ้ยหยิบตัวไหนมาก็แบนหมดเลยอ่ะ
ใช่อันนี้คือน่ารักมากมันจึ้งเกิน
โอ้แบนฉ่ำมากคุณแม่ยังไง ยูนิโค
Uniqlo ค่ะ
ค่ะ อุ้ยหยิบมาคือแบรนด์เลิศเลิศปังปังแท้ ลูกค้า ลายสวยพวกงานลิขสิทธิ์อะยิ่งจะสวยเลยเนี่ยอย่างอันเนี้ยของอุ้ยอันเนี้ยอันเนี้ยไม่มีแบรนด์นะ แต่ว่านางเป็นสกรีนแบบน่ารักอะนะสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่มรกต
เอ็ดวินค่ะ
เออ เอ็ดวินค่ะ นี่เห็นไหมคือ
ยูนิโคค่ะ
ยูนี้อีกแล้ว Baby Doll สีส้มสิบหน้าไปเลยตัวนี้
น่ารัก น่ารักมาก อ่ะ
Baby Doll จ้ะ ซิปหน้าสวยมากสีส้มลายเต็มตัวเลย อันนี้คือกดราคาได้แล้วจริงๆเออ ไปอยู่ในกลุ่มเยอะๆแม่เราจะเห็นแบบเออมันขายสนุกนะงานเด็ก นะคะ เนี่ยเห็นไหม สวยไซส์ดีก็อาจจะเริ่มต้นตั้งแต่ไซส์แบบว่าเออสามสิบ มีมิติสามสิบไปร้อยสิบร้อยยี่ร้อยห้าอะไรอย่างเงี้ยคือเด็กแบบสามารถถึงประมาณสักเจ็ดขวบได้แปดขวบได้เลยนะคะ ได้หมดค่ะอุ้ย
อุ๊ย อันนี้น่ารักมากแอดฟ้าเราต้องโชว์พร้อมกัน
ไหนจึงเออเฟี้ยวเฟี้ยวเท่เท่ อ้าว <laughs> เออนี่ลูกค้า น่ารักไหม น่ารักมากเนาะอุ้ยคือแบบบางทีอะถ้าเราเจออนิเมะหนูจะบอกว่าถ้าพวกหนูเจออนิเมะเดี๋ยวหนูจะโชว์ให้ดูนะ
น่ารักน่ารักจริงคุณนะ
ไนกี้ไนกี้ไนกี้อุ้ยอันนี้ไซส์ดี ประมาณเออเจ็ดขวบได้เจ็ดแปดขวบได้เลยไนกี้ตัวนี้
อันนี้น่าจะ จี ยู สีแดง
ซาร่าค่ะ
ซาร่าค่ะ อุ้ยอันนี้โอ้ยการ์ตูนเรื่องอะไรไม่รู้เหมือนกันแต่สวยมาก อุ้ยลิขสิทธิ์เห็นไหม การ์ตูนเยอะนะ เออแม่ เบสบอลไอยอันนี้มิฟฟี่เอออันนี้มิฟฟี่เนี่ยเห็นไหมกระต่ายน้อยมิฟฟี่น่ารักมาก แบบ hood แบบ hood ไม่ได้เปิดค่ะแบบ hood หนูเหลือแค่ ไม่ไม่ไม่ถึงสิบลูกแล้วว่ะตอนเนี้ย
อุ๊ย
สามหนึ่งหก
ออกไปยังคะ มิกกี้เฮาส์ค่ะ
ยัง มิกกี้เฮาส์ค่ะ เลยยังไม่ได้บอกรหัส ซี เอฟ จะไปได้ไง
หมายถึงว่ามิกกี้เฮาส์ไปออกไปยัง
อ๋ออ๋อยังค่ะยังค่ะ
คุณนะ
มิมิกกี้เฮา เข้าใจคนละแบบคนละเรื่องคนละราวเอองงเวอร์
เออ
คนละเรื่องเดียวกัน
เออคนละเรื่องเดียวกัน
เพราะว่ามิกกี้เฮาแม่แม่เขาก็ หากัน
ใช่มิกกี้เฮาว้าว
Converse ค่ะ
Converse ค่ะไอเต้าเด็กมี taste นะคะ
ไอเด็กเท่
ไอเด็กเท่เด็กหล่อเออเก๋เนาะเด็กใส่แบรนด์
ไอเด็กใส่แบรนด์
เด็กใส่แบรนด์ตัวนี้รีวิวส่งให้ฟรีด้วยนะคะรีวิวส่งให้ฟรีด้วยน้องแพรไหนๆก็ไหนๆแล้วบอกรหัสมาเลย
ใช่ เดี๋ยวหนูไปดูก่อนหนูลืม
โอเคอันนี้ U U T ป้าย Uniqlo นะคะ collab โปเกมอน
แชมเปี้ยน
แชมเปี้ยนอันนี้ของวิ collab โปเกมอนนะคะของ Uniqlo อุ้ยอุ้ยเท่มาก เท่มากโอ้ลูกค้า
โอ้โหสวยอ่ะ
สวยทุกตัวเลยอะลูกค้า
ตัวนี้นะคะแม่โกดสามหนึ่งเจ็ด เอ นะคะเป็นสเวตเตอร์คอกลมเด็กนะคะเก้าสิบกิโลค่ะราคาโปรอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ลูกรีวิวส่งฟรีค่ะ รหัส ซี เอฟ for fun แปดสิบแปดค่ะ
ฟอฟันแปดสิบแปดรีวิวส่งให้ฟรีนะคะพิมพ์มาได้เล
ราคา
ย ฟอฟันแปดสิบแปดผู้ใดสีได้ไปคะตอนนี้ก็คืองานมันเลิศขนาดนี้แบรนด์ฉ่ำขนาดนี้ลูกค้า นะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้มีโปรค่ะ
โปร จาก สี่พันสองร้อย เหลือ สองพันเก้าร้อย จาก สี่พันสองร้อย เหลือ สองพันเก้าร้อย นะคะมิชิโกะค่ะ
ชิโก้ลอนดอน
อู้ หูยแบรนด์เยอะมาก
สวยอ่ะ
ลูกค้าเอาไหมใครจะเอาคะใครจะรับคะพิมพ์มาตอนนี้ได้เลย นะคะพิมพ์มาตอนนี้ได้เลยค่ะลูกค้าอุ้ยสวยมากเลยอะ ลิขสิทธิ์เยอะมากคุณแม่ยังไงล่ะดูดิ โอ้โห แบรนด์เยอะนะเนี่ยลูกค้า แบรนด์เยอะมากเลยไปเปิดคัดแบรนด์ขายอย่างเดียวก็กำไรแล้วอะ เอาไหมใครจะรับหรือเปล่าใครจะรับหรือเปล่าลูกค้า
รีวิวส่งฟรีนะคะ
เบบี้ดอค่ะ
Baby Doll ค่ะนี่อันนี้ก็แบรนด์นะลูกค้าแบรนด์เยอะมากไลน์เนี่ยหนูยังโชว์ไม่ได้ครึ่งก้อนเลย โชว์ได้นิดเดียวเอง โชว์ไปได้นิดเดียวเองเอ้ยอันนี้อันนี้อะไรนะเอลโมอุ้ย
แอลโม
ป้ายยูทีสีแดงด้วยลูกค้าแพงมาก ป้ายยูทีสีแดง
ลูกค้าจ๋า รีวิวส่งฟรีนะคะ
ปิกาจู
ส่งฟรีนะ
เอ อสองพันเก้าร้อยบาทส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะ
ใช่แล้ว อุ้ย
ฟอร์ฟันแปดสิบแปดเด้อ
อันนี้ Air Force
รีวิวส่งฟ่รีเด้อ
นี อ่ะใครจะรับไหมน้องปอนอ้อนลูกค้าหน่อยสิใส่ไม้วะน่ะ <laughs> จะให้อ้อนลูกค้า อันนี้ของโปโลค่ะ
แชมเปี้ยนโปโล
ว้าว คู่กันเลยวู
อุ้ยของแอดฟ้าจึ้งสุด
้ เป็นแจ็คเก็ตเบสบอลด้วยลูกค้า Varsity
ของแอดฟ้าจึ้งสุด นี่
ว้าย อันนี้เคยเป็นตุ๊กตาที่ยอดฮิตมากเมื่อก่อน <laughs> เออ อะไรนะชื่อว่าอะไรวะลืมละ
ชื่อว่าตัวอะไรอ่ะ
ลืมแล้ว มันเคยดังมากๆเลย
จริงเหรอ
ลืม เหมือนกันจำไม่ได้ ลิขสิทธิ์เยอะมาก ลูกค้าใครจะรับนะคะ หรือว่าตอนนี้พี่ว่าแม่แม่ตั้งตั้งร้านกันแน่เลยวันจันทร์ตลาดเย็น
ใช่กี่โมง
ว่าคันตา อ่ะ ย้ำรหัส ซี เอฟ อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปแล้ว
รหัสซี เอฟ นะคะของลูกนี้นะคะแม่
ค่ะ
หนูจะบอกว่ารีวิวส่งให้ฟรีนะคะ และราคาก็ สองพันเก้าร้อย เท่านั้น
สองพันเก้าร้อย
ใช่ สองพันเก้าร้อย เท่านั้นนะคะ
แชมเปี้ยนค่ะ สีม่วง
For fun แปดสิบแปด
ฟอฟันแปดสิบแปดนะคะลูกค้าค่ะรีวิวส่งให้ฟรีไปเลย
Yes sir อุ๊ยเอลโม
ไม่ใช่ลอตโซ่ค่ะตัวนี้
ฮะ
ลอตโซ่
เออลาโซ่ฉันจะพูดอย่างนั้นแหละ มิกกี้ค่ะป้ายดิสนีย์ค่ะ
เฮ้ย
ของน้องปอด
ว้าวป้ายดิสนีย์ label แดงนะคะ และของพี่คือนางเป็นของ Baby Doll ค่ะ
Baby Doll yes sir
เป็น Baby Doll นะคะลอตโซ่ค่ะ ด้านหลังเป็นอย่างนี้เลย
ว้าว
เหมือนภาพเหมือน ไมครับใช่ไหม
เป็นมิกกี้ค่ะ
เออเออเออนั่นแหละอย่างนั้นน่ะ ลูกค้าเห็นไหมคือได้เลย ได้เลยค่ะ เท่านั้น อุ๊ยยูนี้มาอีกแล้ว ยูนี้มาอีกแล้วค่ะ อันนี้การ์ตูนเรื่องอะไรเอ่ย ใครรู้ไหมเอ่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บของ Uniqlo นะตัวนี้ งานลิขสิทธิ์ค่ะ งาน collab นะลูกค้าอ้าว Uniqlo มาอีกแล้ว นี่ยูนิค่ะยูนินะลูกค้าอุ้ยยูนิเยอะ งาน collab เยอะมากนะคะใครอยากได้งานสเวตเตอร์คอกลมท่อนบนล้วนๆอย่างนี้นะคะ เล่นรหัสนี้ได้เลยโกสามหนึ่งเจ็ด เอ นะคะโกสามหนึ่งเจ็ด เอ นะคะ งานญี่ปุ่น เก้าสิบ กิโลนะคะ รีวิวยังว่างนะตอนนี้
พี่ปอนถามว่าประมาณกี่ตัวคะ
พี่ปอนอันนี้อุ้ยได้เยอะอยู่นะ อืม
อันนี้ดราก้อนบอลไหม
ตีให้ประมาณ
แต่มันหัวเขียวอ่ะ
สี่ร้อยบวก
หนูว่าเยอะนะ
สี่ร้อยบวก
หนูว่าเยอะ
ฮะ
หนูว่าเยอะมาก
ยูนิโคค่ะ
ถึงนะน่าจะถึง Uniqlo ค่ะ collab ดราก้อนบอลใช่ไหม
ดราก้อนบอล
เออ พี่ปอนเอาเปล่า สวยมากเลย งาน collab เยอะมากเลยอะ
ทำไมมันหัวเขียวอ่ะ
งาน collab เยอะมากเลย อันนี้ของ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ NASA
เอชแอนด์ เอ็ม ค่ะ
เอ้ยเพิ่งเห็นว่าเป็น NASA ด้วย
นาซาก็พาเธอกลับมาไม่ได้หรอก
เอชแอนด์เอ็ม ไปมีงานสดอยู่นี่เห็นไหมนี่นี่ ทำดีมากพี่ รีวิวให้น้องเยอะๆ น้องชอบมาก
โอ้ยงานใหม่มาก
ว้าย
ว้าว
ขอบคุณค่
เป็นพี่ป
พี่ปอนขอบคุณค่
ะ
อนค่ะ
ะ
อุ๊ย อันปังแมนนี่ป้ายอันปังแมนแท้นะจ๊ะตัวนี้
ซาร่าค่ะ
เอา ว้าแย่งกันพูดแล้ว <laughs> อ่ะหยิบมาหนึ่งสองสามสุ่มหยิบกันไหมเรา เราจะเจอแบรนด์ไหม ปึ้ง <laughs> สุ่มสุ่มหยิบ เปล่าก็แบบเออเราเราจะสุ่มหยิบกันไหมว่าแบบจะเจอแบรนด์อะไร นี่ อารีวิวโซเอาแล้วนะ ลูกค้า Ralph Lauren ป้ายห้อยค่ะ
พี่บาสพี่บาส
และเป็นงานปักนะคะ ตัวนี้แพงมากที่สุดน่าจะมีต้องไปดูในช็อปก่อนหนูไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่น่าจะมีหลักพันอุ้ยนี่ไงราคาเขาบอกมาอยู่หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยวอนไม่ใช่วอน ไม่ใช่วอนสิ มันเป็นของญี่ปุ่นต้องเป็นอะไรนะ เยน
เย็น
เออเงินเยนเท่าไหร่อ่ะ <laughs> พี่คำนวณซิเท่าไหร่ ใช่ไหม ไม่รู้อ่ะ น่าจะมือหนึ่งน่าจะแพงอยู่ อันนี้ Baby Doll นะคะ ของ Baby Doll หลายตัวมาก search เลย เออ อยากรู้เหมือนกัน อันนี้เขาน่าจะติดขายเหมือนกันนะ คิดว่า เออ โอเคไหมลูกค้าตัวนี้ถ้าใครอยากได้นะคะ ลูกใหม่ก็มีโว้จริงเหรอ เอามาอีกรอบดิ Converse ค่ะ ตัวนี้ป้ายนะคะ ป้าย Ralph Lauren อยู่ที่ อันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะแม่ ไม่รวม ถ้าถ้าตีมาที่ไทยมันน่าจะโดนภาษีใช่ไหมสามพันห้าร้อยบาท
โอ
ตัว้นี้หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยเยนนะคะ เอาเลย พี่ปอนได้แล้ว ยินดีกับพี่ปอนด้วยค่ะ Tom and Jerry ค่ะ แล้วก็จะเป็น story แต่ละ เอ่อเหตุการณ์
ไม่สีสดมาก
เออ story แต่ละเหตุการณ์อ่ะแม่ดูดิอุ้ยสวยมาก อยากได้ อยากมี อยากมีหลาน อยากมีน้องเยอะๆ
เปิดฮูสามหนึ่งหกด้วยไหมคะ
ยังไม่ได้เปิดเลยค่ะ พี่ปุ้ยจ๋า วันนี้ไม่ได้เปิดสามหนึ่งหกนะคะ เพราะว่าสามหนึ่งหกหนูจะหมดแล้ว หนูก็เลยไม่ได้ ตอนแรกว่าจะเบิกมา แต่มันของมันใกล้หมดแล้วอะไรเงี้ย หนูก็เลยรอให้ลูกค้าไว้ F ลูกเต็มดีกว่า นะคะรอให้ลูกค้า F ลูกเต็มดีกว่า นี่ สวยมาก อันนี้ของยูนิมาอีกแล้วจ้ะ Uniqlo ค่ะ โอเคค่ะน้องๆ เอาบนราวมาให้พี่เลย เราเหลือกี่รหัสคะ ใช่หรอ อ๋อ โอเค
เอ่อสิบเอ่อห้าโมงสิบห้า
โอเค โอเค ได้อีกหนึ่งลูก อ่ะ ลูกสุดท้ายเดี๋ยววิเปิดงานเกาหลีให้ลูกค่ะ นี่ดูตัวตัวของน้องป๊อตนะคะ คุณแม่ งานลิขสิทธิ์งาน collab เยอะมาก งานเจ้าหญิง งานตุ๊กตาการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย คือออกฉ่ำมากยูนิอ๋อ Baby Doll เนี่ยอันเนี้ย Ralph Lauren ป้ายห้อยจาก Japan นะคะ ราคาสูงมาก ดูดิ แม่เอาไงอะ เนี่ย เห็นไหม สวยทุกตัวค่ะ ลูกค้า เลิศเลิศที่สุด ปัง ปังปุริเย่ <laughs> ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดละเออ นะคะอุ้ยวันนี้คนถามหา fleece เยอะมากเลย ตอนนี้งาน fleece นะคะ สินค้าหมดชั่วคราวค่ะแม่ ตอนนี้งาน fleece สินค้าหมดชั่วคราวนะคะ ไม่อันนี้คือจะบอกว่าขนาดเขาเซลล์ลดราคาแล้วยังยังอยู่ที่หมื่นหกพันแปดร้อยเยนนะ <laughs> ยังไม่ใช่ราคาเต็มนางนะคะ ลอง พี่ปอนลองไป search หาราคาเต็มตัวนี้ดูนะ มันสวยมากเลยอะเนี่ย